สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้นักเรียนก็มาพบกับครูก้อยนะคะ หรือคุณครูสุภวรรณ สิงคะ โรงเรียนวัดไผ่ขาดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สุพรรณบุรีเขต 2นะคะ วันนี้คุณครูจะมานำนักเรียนอ่านคำพื้นฐานที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ชุดที่ 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1จำนวนทั้งสิ้น 20 คำนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนออกเสียงไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ทีละคำกอ ไม้ไต่คูก็ กบ กอโอบกบ พยัญชนะสองตัวเขียนติดกันนะคะ ออกเสียงเป็นสระโอนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นสระลดรูป ดังนั้นจึงไม่ปรากฏรูปสระโอให้เราได้เห็นนะคะ แต่เวลาเราสะกดเราก็ต้องสะกดว่ากอโอบกบ กระจก กรอะกระ จอโอกจก กระจก เช่นเดียวกันค่ะนักเรียนคะคำว่าจกนะคะ เป็นพยัญชนะสองตัวเขียนติดกัน คือจอจานกับกอไก่นะคะ ทั้งสองคำนี้นะคะที่เขียนติดกัน ออกเสียงเป็นสระโอนะคะ แต่ไม่ปรากฏรูปสระโอให้เราเห็นนะคะ เราเรียกว่าเป็นสระลดรูปนะคะ แต่เวลาเราสะกดเราก็จะสะกดออกเสียงเป็นสระโอด้วยนั่นคือจอโอกจก รวมเป็นกระจก กระจุย กรอะกระ จออุยอจุย กระจุย กระดิ่ง กรอะกระ ดออิงอดิ่ง ไม้เอกดิ่ง กระดิ่ง กระดุม กรอะกระ ดออุมอดุม กระดุม กระโดด กรอะกระ ดอโอดอโดด กระโดด กระต่าย กรอะกระ ตออายอตายไม้เอกตาย กระต่าย กระถิน กรอะกระ ทออินอถิน กระถิน กระเทียม กรอะกระ ทอเอียมอเทียม กระเทียม สระเอียประกอบด้วยสระเอ สระอี แล้วก็ยอยักษ์ 3 ตัวนี้รวมกันเป็นสระเอียนะคะ สะกดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทอเอียมอเทียม รวมเป็นกระเทียม กระเบื้อง กรอะกระ บอเอืองอเบือง ไม้โทเบื้อง กระเบื้อง สระเอือนะคะ ประกอบด้วยสระเอ สระอือ แล้วก็ออ่าง เอ อือ อ รวมกันเรียกเป็นสระเอือนะคะ คำนี้จึงสะกดได้ว่า บอเอืองอเบือง ไม้โทเบื้อง รวมเป็นกระเบื้อง กระป๋อง กรอะกระ ปองอปอง ไม้จัตวาป๋อง กระป๋อง กระเป๋า กรอะกระ ปอเอาเป่าไม้จัตวาเป๋า กระเป๋า กระโปรง กรอะกระ ปรโองอโปรง กระโปรง สระโอจะเขียนนำหน้าพยัญชนะตลอดเสมอนะคะ กระรอก กรอะกระ รออกอรอก กระรอก กลัว กลออัว กลัว กลัว กว่า กวอากวา ไม้เอก กว่า กว่า กอด กอดอกอด กอด ก่อน กอนกร ไม้เอก ก่อน ก่อน กะ กออะกะ กะ เอาละค่ะนักเรียนของคุณครูทุกคนเก่งมากนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ในเรื่องของการอ่านคำพื้นฐานชุดที่ 2 นะคะ วันนี้นะคะครูก้อยก็ต้องขอลานักเรียนไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่าน ฝึกสะกดซ้ำๆนะคะ และจดจำคำเหล่านี้ให้ได้นะคะ วันนี้คุณครูก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ